สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่าย งวดของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นรอบเช้า สามตัวบน แปด สอง แปด สองตัวล่าง แปด สอง ผมให้สองกับสามนะ ฟันสอง ฟันสอง เจาะเข้าเน้นๆเลย เน้นๆเลย แปด สอง สอง แปด เข้าเป็นตัวเน้น ตัวฟันนะ อืม เลขออก สอง แปด แล้วก็ เลขออก สอง แปด แล้วก็ แปด สอง มีแต่สองกับแปด อ่ะ เต็มเต็มเลยนะ เป็นตัวเน้น อืม สามตัวเนาะ สองแปด เอ่อ ผมมี สอง เจ็ด แปด นะ ออก ออกมา แปด สอง แปด สำหรับหุ้นนิเคอิบ่าย หุ้นนิเคอิบ่าย แปด เอ่อ สอง แปด ศูนย์ แล้วก็ สาม ศูนย์ ผมให้สองกับหนึ่งนะ ไม่มี นิเคอิบ่าย หลุดเลย เลขสามตัว เลขสามตัว สองมา แปดมา ศูนย์มา กลุ่มตัวเลขนี่มาอยู่นะ มาอยู่ แต่ว่าผมจับเนี่ย จับไม่ถึงเลย ไม่ถึงศูนย์นะ มี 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 มีแต่แปด ศูนย์ไม่ถึง ไปไม่ถึง มาดูของวันนี้เนาะ ก็จะมาเริ่มจาก หุ้นนิเคอิเช้า หุ้นนิเคอิเช้า เมื่อวานนี้ สองแปด กับ สองแปด บวกกันได้ สิบ แต้ม สิบ แต้มนะครับ แล้วก็ ขอให้มีสูตรมาแล้วกันนะ ก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด ตัวกันนะครับ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สอง กับศูนย์สาม เน้นที่ศูนย์นะ ขอให้เป็นศูนย์เนาะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งแปด สำหรับนิเคอิเช้าเลขสองตัวก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนี่เกือบเข้าแล้ว สามตัวนะครับ เอาศูนย์ ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกสี่ เอาสี่หรือเอาสองดี เอาสี่ สี่ก็ได้ ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็ศูนย์แปดสี่ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้า สองตัวแล้วก็สามตัวก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หุ้นนิเคอิบ่าย ตัวเด่นนะครับ หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะครับก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ตามด้วยศูนย์เจ็ด ตัวกันนะครับ หนึ่งสอง ศูนย์สอง หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งแปดนะ คงไม่ออกมาศูนย์แปดกับศูนย์สามตัวเดิมนะ สำหรับนิเคอิบ่ายเอาหนึ่งละกัน ฟันหนึ่ง ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หกเนาะ สำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายก็จบไปแล้ว สองตัวจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว เอาหนึ่งนะครับหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าสอง หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดสองนะครับ หุ้นนิเคอิเช้าแล้วก็บ่ายก็จบไปแล้วฝาก พี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ